ขยับมาใกล้ๆ
ขายผิดลูกขายผิดลูก ขายผิดลูก
เอาไปให้เขาดูเวลาเขางอแงเขาดูวิดีโอเขา
หลับเลยที่นี่
ขาน่ะลูกถีบออกลูกอย่างงอไว้ หันหน้ามาหาแม่ด้วย แม่หวันถีบก็เป็นละ เมื่อกี้เพิ่งตื่นนอนใหม่ๆ เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำทะเลอุ้ยแม่เปียกอีกแล้ว
ไล่มาไล่ ไล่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  ไล่ ไล่ไป ไปไป
ให้ให้น้องดูเขาบ่อยๆน้องจะได้จำ
อืม ดูพี่ไปไปพี่ไปไปเห็นไหมพี่ไปเห็นไหม เห็นไหม
ทำตัวเป็นกบเลยน้องกัน